สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันปิ้งตับบ่เต้ซื้อมาแต่สวรรค์
เออขี่รถมาก่อน
อันนี้อ่อมเอ็น
นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไม่พอตีมันนะ
งัวแม่จีดเราอ่อมนะพี่น้อง
ตีมัน
อันนี้ก็บ่เต้ซื้อมาแต่สวรรค์พี่น้อง
ตีมันพอฟาดมาโลด เอาตี
อัน
ตีมัน
มันมีใส่อยู่ทางในพี่พี่น้องเนาะ แซ่บบ่มามา สบายดีพี่น้อง
มาอยู่พี่น้อง
มามื้อนี้ เมียบ่าวตะทำบ่าวตะทำเพิ่นมาเล่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ต้องให้
พากันมาเล่นมาหยัง มาตะบอนเข้ามาลูก กลับมา สบายดีแน่ลูกเอ้ย
สบายดีป้าลุง
เออกินข้าว
เออบ่อนตัวบ่อนนะ ตัวอะไรบ่อน
กินข้าวแล้วห้ามน้ำนะลูกเด้อ อย่าถ่ายแม่บอกร้ายเรื่องอาบน้ำนะเด้อ แม่บอกกูมือเลยแม่ก็เมื่อยลูกเอ้ย จื้อนะลูกเอ้ย รู้จักคำมาเลยรู้จักอาบน้ำ
แม่แม่แม่
เป็นยังล่ะแม่
ร้อยมันเสียมฮะ
บักน่ะเอาเสียมใส่เลย
มันย่านเท่าไรมันย่านซับหัวมันหอกกายกะกะ
เออ บอถ้าบิดอันนั้นเอาไม่พลอยใส่มันบัดนี้
อืม
หมอนี่มาจับเสียมใส่แล้วหมอน่ะย่านบัดนี้
ย่านเท่าไรบอกมันพ่อยกะอยากให้บักโซ่มันจับไม้จับตอกมันย่าน
บ่จับเขาไม่ได้ภาคมีรถ
บ่บ่บ่ไปเอาใหม่ ไปไปไปขี่รถไปขี่รถไป
ยางบุรุ
ย้าน
มีโอ้ยเข่าค่ะ
โอ้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอาค่ะ
ขึ้นรถไป ไอ้ขึ้นรถไป โอ้ไม่ให้ขึ้นก่อนบักโซ่ เอาใส่ขึ้นก่อน โซ่ขึ้นก่อนบักโซ่ วึ้นวึ้นไปปะ
อืมข้าวสบายจืดเนี่ย ข้าวซื้อมุกเลยจับ มันเบิ่งมั้ง
อืม เราเป็นเป็นข้าวเย็น อืมเอาเข่า มือสุดเลย
ดูบ่ซื้อบ่ติ
หอมเลยมาสู เอาขึ้นมาใหม่ เออ มันเป็นยังไง
มันทาผิวเลย
เออของแม่มึงอะไรฮะ หอมคือขนมนี่แหละ บวกแล้ว
นี่มันคือดื้อฮะ
ทุลูก กินเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาโต๊ะกินข้าวกับ กินข้าวกับอัน ใส่กรอก
มันหมา
มอลงแล้วเห็นว่าเหรอ
หมาแล้วบ่ตายบ่หนาแล้วโตเห็นเราหักคอ
มาครับซ้
อืม
อืม
น่ะ บักโชคหักคอล่ะ
เอา
ำโอ้ เว้ย งั้นเดี๋ยวก็บอกโซ่นะ
ยิ้มเซยไหมเรา
อืมนอนนะพวก
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วโชค โชคไปแล้วโชค
ไล่แล้วหมด
ลงไปหลังจะเกิดแล้ว
มาตี
น่ะ บักหัวงอนงอกเฮ็ดได้จะได้ออกมานอก
มันมันพรปล่อยออกมายัง อ้าวไปบีบคุยไปเลย
อืมอืม ตายแล้วเลยนะ
อืมเป็นบิ๊กหมูมัน
ไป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 ลินไป
เห็นทักมาว่ามาหับเอาแน่อยู่โรงงานนี่ กูก็ตกใจควักแล้ว
โอ้ เออ
เด้อ
อ่าไล่ออกมามา
แล้วก็ตกจ้า
อืมเป็นเห็ดเนาะอ่ะ โตโต้โน่
เยอะ ไม่มีนะ
เจ็บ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 
ลา
แต่ผู้คักๆกูก็ต้องฆ่านี่เลยบ่วง
เอา แม่
เป็นแนวเด้อคือว่าแชตมาบอกว่าเขาไล่ออกบ่ตะบิดน่ะ
เขาบ่ได้ไล่ออกเขาเข้าใจผิดเด้เขาคิดว่า เขาอยากตีเขา
อืม
แต่ไม่ได้ตีถือไม้ซื่อ
บ่อยากตีซื้อใหม่ซื่อๆ
บ่ได้ตีเขาคิดว่าตีเขาแล้วนะบ่ได้ตีถือไม้ซื่อ
เออ เออ อืม แล้วเฮ็ดได้บัดนี้ แล้วก็เลยว่าบ่ให้ออกบัดนี้
อืมแล้วภาษาแปลให้มันเว้าใส่จีนมันอธิบายให้จีนเลย มันจีน แล้วจีนเนาะ บ่ได้ไล่ออกมันนะให้เรียกต่อ ให้พวกเขาให้ไล่ออกสองคน
แล้วเป็นหยังล่ะคือถือไม้ใส่เขา
เขากลุ่มนางแบทเออ
อะไรกลุ่ม
เขากลุ่มมัน
กลุ่มเพิ่น
กลุ่มนางแบทอยู่ในห้องมันแสง
แสง
อืมแสงนั่นแหละ มันนอนนอนในห้องมันเด้แล้วลงกลางคืนแล้ว
นอนเด้อ
มันนอนพักผ่อนนอนพักผ่อนกลางเว้น
เมื่อยอยากนอน
หมู่เพิ่นออกเพิ่นบ่ได้บอก
อืม
ออกบ่ได้บอกแล้วบ่ได้ล็อกประตูเขาเพิ่นเข้ามา
อืม
กลุ่มมันสองคน
เรื่องของเรื่องหั่นไหน กูแล้วมาคือจะเฮ็ดเวียกบ่ได้บ่วะ
เออเฮ็ดเวียกได้ วันนี้เลยจีนเข้าใจผิดว่าว่าทำผิดเดียวอยากตีเขาตีเขา
อืม กลางเว้นเลยเป็นกลางเว้นมื้อนี้บ่
กลางเว้นเลย กลางเว้นมื้อนี้อะสองคนเขาออกไล่ออก
ไปได้ไปได้กูลากขึ้นรถ
เขามาก็กลุ่มมัน
ขึ้นรถได้ยางว่ากู
มันนอนอยู่มันบ่เมื่อ
เขากลุ่มกลุ่มอะไรบ่หรือว่าได้ใด
เด็กอีกหนึ่งเด็ก
หรือว่าเขาเข้าไปในห้องซื่อๆแล้วตกใจแลโวกเวกโวยวายบ่
บ่เขากลุ่มมัน คอยเลยไปกินน้ำคอยไปกินน้ำคอยได้ยินเสียงน้องคอย
เออ
ย่าย่ามันเว้าไปหั่นน่ะ เขาสองคนได้จับมันเด้ แล้วคนเราคิดว่าเขานั่งโกงกับมันน่ะยอกเดียว
เออ
วันนี้ชาวอันมันเตะสังกะสีหันปึ้งหนึ่ง มันเตะหั่นน่ะมันว่าย่าย่านะคอยคอยเบิ่งแล้วเห็นน้องคอย เขาจับเขาสองคนจับเขาก็โดดเขาเลยประตู
เข้าไปในประตูเลยเขา
อืม
เขาปั๊มกลุ่มมันอยู่บ่หรือใด
เขาก็ เขาปั๊มกลุ่มมันอยู่
เจ้าก็บ่ได้เว้าเอาที่เจ้าเพื่อนแนวนี้บ่
มันแล้ว บ่เอาเลย เราบอกหัวหน้าพร้อม บอกแล้วก็จีนแล้วมันมาฮู้มันคิดว่าชุมคอยหาอยากตีเขาคิดเดียวกับเขาแล้วประชาแปลให้เราแล้ว วันนี้มันเข้าใจแล้วมันไล่เขาสองคนนั้นออก
อืม
แต่ชุมคอยไม่ได้ออก
เอารถไปไหวนะ ไป
มาแม่ตุ้ยกินข้าวแม่ตุ้ย
เนี่ยเอารถไปไหวก่อน แม่
อ่า ไม่หาย
ไม่ยังแม่
แล้วอยากล้ม
เขาผลิตปัดตกลง
ขอโทษขออภัยอืม
เกิดอันนั้นเกิดสูงอยู่
เกิดผลิตผัดพอดีผักซีเมนต์กับดินนะนะ
เออ
เกิดผัดเกิดเกิดสูง
เกือบเกือบสูงสำหรับ
คนผัดอันนั้นละ
หากเขายังบ่ทันได้อันนั้นติยังบ่ทันได้อัน
ยังไม่ได้เห็นหยัง
เออยังบ่ทันเฮ็ดหยังมีแต่กำลังปั๊มกุ้มซื่อๆเออ
อืม กำลังตามมันละดินดิ้งอยู่แรกพวกมันเตะอังกะสี
แม่ย่างไปได้แม่ย่างไป
บุญที่คอยไปกินน้ำ
เอาบักอะไรไปใส่เกิบเลย
เขาเอิ้นไปแล้วสัมภาษณ์แล้วชุดนั้นเว้าได้แล้วเอาประเทศหยัง
อุ้มไม่ได้สองคนให้สิอุ้มได้ใส่เกิบเลยลูกย่างไป
เขาหาขอโทษเขาว่าขอโทษ
อืม
เขาก็ขอโทษบอกอีตาหานกแล้วขอโทษ เขาก็ไล่
ขอโทษน้องโตฮะ
ขอโทษทุกคนนี่แหละน้องก็อยู่ในห้องอะไรมันไม่ได้ออกไป ขอโทษทุกคนว่าขอโทษยังวะ เขาขอโทษ
อืมขอโทษทำให้กันมา
เขาว่าหามันใครประตูให้เจ้าบ่หรือว่าแบบใดเขาถามเขาบ่ มันไม่ได้ล็อกห้องเขาว่าไปให้เขาก็ว่าซื่อ
อืม
เขาขอโทษขอโทษมันมาไล่ออก มันบ่ได้เฮ็ดแบบนี้มันว่า
เออ
เขาออกเขาสองคนเขาออกหมดเลย
แม่อยากลงแม่แม่เอาลงเลยนะ
เพิ่นย้านเด้ตอนเพิ่นตีแล้วเพิ่นมีย้าน
ผู้สาวอยู่หันเขาสูบยาสูบม้าเนอะ หลายคน
เอามา
มันมันลงเวียกกลางคืน
โอ้ โอ้โหขยอกแล้ว เห็นว่าไอ้เมฆขยอกแล้วผมมันเต้นระบำแล้วผมเต้น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กับพ่อกับคลิปหน้าเด้อ สอบถามน้องสะใภ้เนาะเป็นหยัง เมื่อเว้นนี่คืออยากให้ไปหับเอา ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
อืม